สวัสดีครับคุณผู้ชมเรามาติดตามความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีที่เป็นชุดบลูล็อกนะครับ โดยเป็นการ ร่วมมือกันระหว่างสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ลงสนามหวดเกมอุ่นเครื่องเจ้าทีมชาติสปป.ลาวทีมชุดใหญ่นะครับด้วยสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับณสนามช้างอารีนา โดยทัพช้างศึก ยู ยี่สิบ ชุดบลูล็อกภายใต้การคุมทีมของ โทชิยะมิอุระเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่น มีรายชื่อนักเตะทั้งหมด ห้าสิบ คนที่ผ่านการคัดเลือกจากสโมสรในประเทศไทย ซึ่งเกมนี้ถูกสปป.ลาวผู้มาเยือน ยิงขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จาก พีดาวอนสุวรรณีในนาทีที่ สามสิบเจ็ด นะครับ หลังจากนั้นเพียงแค่นาทีเดียวไทยก็ไล่ยิงตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ทันทีจากธนกฤษโชติเมืองปักหมดเวลาการแข่งขันก็เสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมชาติไทยในเกมนี้ ประกอบด้วยผู้รักษาประตูกิติพงษ์บุญมาก ภัควัฒน์แต่งอักษร เขมทัศน์ควรถนอม พีรพัฒน์ผาไทยสงฆ์ โจนา ดูชาวนี่ ธนกฤษโชติเมืองปัก ปิยวัฒน์เปตรา สิงหา มาลสะ พิคเนต เลาหวิวัฒน์ ปริพันธ์วงศา และณัฐประคัน พรหมทองมีนะครับ ซึ่งตลอด ที่ผมได้ชมเกม จนจบ เก้าสิบ นาทีนะครับ ทีมชาติไทย ถือว่าแทบจะครองบอลบุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะครับ แล้วก็กด press เขาเนี่ย กด press อีก press อีก press สูงสไตล์ญี่ปุ่น เป๊ะๆเลยนะครับ <coughs> ถือว่าทีมชุดนี้ถ้าเตรียมตัวดีๆนะครับ อุ่นเครื่องเยอะๆ มีอนาคตเลยครับสำหรับทีมชุดนี้ ก็ฝากแฟนบอล ชาวไทยเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับ ด้านผลฟุตบอลไทยลีกเมื่อวานนี้นะครับ คือ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา ระหว่างประจวบกับเมืองทองปรากฏว่า ประจวบเจ้าบ้าน แพ้เมืองทองไป หนึ่งประตูต่อสาม โดยเมืองทองได้ประตูจากชยพล ในนาทีที่ ยี่สิบสอง ธีรพลเยาะเย้ย นาทีที่ สี่สิบห้าบวกสาม และปรเมศอาจวิไลนาทีที่ เจ็ดสิบหก ส่วนประจวบได้ประตูจากซามูเอลโรซานาทีที่ แปดสิบแปด นะครับ ด้านการท่าเรือถล่มขอนแก่นยับ หก ประตูต่อหนึ่ง โดยการท่าเรือได้ประตูจากแฮมิลตันซัวเรสนาทีที่ สิบเอ็ด และ สามสิบสี่ บาลอสทาเดลี่นาทีที่ ห้าสิบ และ เจ็ดสิบห้า บดินทร์ผาลานาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ธีรศักดิ์เผยพิมายนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม ส่วนขอนแก่นได้ประตูปลอบใจจากเบนเนอร์ นาทีที่ สิบสี่ นะครับ จบเกมท่าเรือชนะท่วมท้น หกประตูต่อหนึ่ง อีกคู่ราชบุรีเปิดบ้านเอาชนะตราด เอฟ ซี ไป สามประตูต่อหนึ่ง โดยราชบุรีได้ประตูจากเอนจิวานาทีที่ สี่สิบแปด และ เจ็ดสิบห้า โจวานนี่ซีโอนาทีที่ แปดสิบเก้า ส่วนตราด เอฟ ซี ได้ประตูจากอีวันโดซินวา นาทีที่ หกสิบสอง และทิตาวีอักษรศรี ถูกใบแดงไล่ออกจากสนามนาทีที่ สามสิบสี่ สรุปเหรียญรางวัลกีฬาเอเชียนเกมที่ประเทศจีนนะครับ อันดับหนึ่งยังคงเป็นจีนมี หนึ่งร้อยสิบสี่ เหรียญทอง อันดับสองญี่ปุ่น ยี่สิบแปด เหรียญทอง อันดับสามเกาหลีใต้ ยี่สิบเจ็ด เหรียญทอง อันดับสี่อินเดีย สิบ เหรียญทอง อันดับห้าอุซเบกิสถาน สิบ เหรียญทอง อันดับหกไทย แปด เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน และ สิบสี่ เหรียญทองแดงนะครับ นี่ก็คือข่าวกีฬาทั้งหมดหลังจบวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ